ไพ่พรหมญาณ by ธนาวดีนะคะ มารีวิวดวงประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีเมถุนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการงานและการเงินค่ะ ดูไพ่กันเลยค่ะ อสุรินราหู ท้าวทัตรส พระนารายณ์ทรงสุบรรณ จะเด่นสำหรับใดทำงานทางด้านการที่ต้องพลิกแพลงแก้ไขปัญหาพลิกแพลงเก่ง มีญาณอย่างรู้พิเศษ อาจจะเด่นในส่วนของอาชีพ เช่นลักษณะหมอดูทางด้านความเชื่อ คุณจะยิ่งใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อการมอบความเชื่อที่ถูกต้องให้กับผู้คน อย่าให้เขาหลงเชื่อในทางผิด นอกจากนี้งานทางด้านอาชีพอื่น คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ สามารถที่จะทำงานได้หลากหลายอาชีพเลย ในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะมีบ้างอยู่แล้วที่มันยังขลุกขลักขลุกขลัก มีความขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา มีปัญหาหนักใจตลอดเรื่องของการงานและภาระหนี้สินที่คุณต้องแบก แต่หากมีฝีมือมีความสามารถใช้เวลาในการฝึกฝนศักยภาพของตัวคุณเองจนเป็นมือขวาหรือมือซ้ายของผู้บังคับบัญชา คุณก็จะได้มีตำแหน่งอาชีพการงานที่มันเติบโตและยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ คุณก็จะเด่นในสายงานอาชีพนั้นต่อไปในอนาคต การเงินการงานของคุณก็จะเด่นตามและจะยิ่งใหญ่ไปด้วย เรื่องโชคลาภของชาวราศีเมถุนมาดูไพ่กันเลยค่ะ พระรามแผงสอน พระรามกับนางสีดา พระลักษมีเด่นสำหรับท่านใดที่คิดโฟกัสไว้เลยว่าฉันมีเงินผันมือแน่นอน คุณได้รับพรนั้น ลักษณะที่เป็นเลขเก่าเลขเดิมที่คุณตั้งใจไว้แล้วว่าจะเล่นเลขเบิ้ลอาจจะเป็นเลขที่แฟนคุณมาบอกก็สามารถลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูได้ เลขที่เด่นของชาวราศีเมถุนคือ สามแปด และหนึ่งหนึ่งค่ะ เรื่องความรักมาดูไพ่กันเลยค่ะ พระแม่ธรณี เทพเสา พญาภารีจับปูทศกัณฐ์ก็เป็นช่วงเวลาต้องใช้เวลานะคะในการปรับจูนส่วนของทัศนคติ ความคิดการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตนะต้องเข้าใจในเชิงลึกของทางด้านทัศนคติ จิตใต้สำนึกเลยว่าคุณและเขาการแลกเปลี่ยนระหว่างกันเมื่อคุณทราบในเชิงลึกของตัวตนของกันและกันแล้วค่อยนำนะคะมาคุยเงื่อนไขระหว่างกัน เน้นในส่วนของการร่วมกันสร้างบุญกุศลร่วมกัน เข้าใจในวัฏจักรของชีวิต คุณก็จะสามารถที่จะคบกันได้ต่อไปในระยะยาว แต่ต้องใช้ความอดทน ใช้ความมั่นคงทางด้านจิตใจ เข้าใจในเชิงลึกก็สามารถที่จะคบกันได้ในระยะยาว เรื่องสุขภาพของชาวราศีเมถุนมาดูไพ่กันเลยค่ะ พระพิฆเนศ ไก่ทองปับชาละวัน พระแม่โพธิ์ศพ โดยรวมจะเน้นในส่วนของเรื่องการเลือกทานอาหารการกิน เน้นการทานอาหารที่หลากหลายหลายหลายอย่างว่าชอบแบบไหน คุณก็จะทานแบบเดิม หนึ่ง มันทำให้ระบบเผาผลาญคุณก็คุ้นชิน กับสิ่งเดิมๆนะสองคุณจะขาดสารอาหารชอบกินแบบไหนก็จะชอบกินแบบนั้นนะคะคุณจะขาดสารอาหารบางอย่างแล้วก็น้ำหนักตัวคุณเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นด้วยในช่วงนี้จะต้องระวังจะมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้อากาศไวรัสระบบทางเดินหายใจสำหรับท่านใดที่เดินทางบ่อยๆนะระวังอุบัติเหตุนะคะระมัดระวังการขับขี่ยานยนต์ด้วยจะดีมากเลยค่ะกดแชร์นะคะติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องกันนะคะคุ้มครองคนดี